เพื่อนฉันมาแล้วดิจ้า เพื่อนฉันหายไปไหน เพื่อน คือมันเป็นผีบทมันทั้งไม่มีนิ้วแล้วก็ล่องหนได้อะแบบเนี้ย เฮ้ยมันออกมาแล้วอะ จะใส่ชุดนี้อยู่ถ้างั้นเดี๋ยวน้องจะไปเปลี่ยนชุดนะ นี่ทุกคนเนี่ยใส่ชุด นี้เนาะเนี่ยว่ามันดูเข้มแข็งดีเนาะ อันดับแรกให้ไปหาผู้หญิงชุดชมพู อาจจะสงสัยว่าผู้หญิงชุดชมพูคนไหนจ้า คนไหนคะน้องยา ที่เดี๋ยวน้องยาจะพาไปหานะคะ หาคือโห ไปที่เดิมที่เราจะทำเป็นยากอะ ไป แล้วก็ไปหาผู้หญิงชุดชมพูคนนี้คนนี้ทุกคน คนนี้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  ที่กดกับเขาแล้วนะ แต่น่าจะคนละคนกันนะ โอเคเราก็ไป แล้วก็พาเขามาอยู่ที่บ้านเราก่อนนะ จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นผีแล้วก็ไม่มีนิ้วด้วยทุกคน เอ้ยทุกคนดูดิไม่มีเลยแล้วน้องยาทำอะไรเดี๋ยวน้องยาจะแคปหน้าจอ น้องยาแคปหน้าจอเรียบร้อย นี่ทุกคนดูดิ จะขยายให้ดู เหนื่อย เหนื่อยกับการขยายภาพนะทุกคน โอ้ยน้องยาจะขี่ทำไมไม่อยากขี่ ก็ไป ดูที่ยังลบเลยดีกว่าทุกคน รำคาญ อันนี้ดีกว่า เฮ้ยอันนี้ดีกว่า โอ้ยนี่ทุกคนเขาไม่มีนิ้วจริง แล้วก็เสกจักรยานมา2คันนะคะ อ่ะเราจะกดเมนูชาระ edit item edit item prop ก็กดอันที่9แล้วก็กด bicycle 1 bicycle ที่มันมีเลข1นะ แล้วก็กด come with me ก็คือตามมาแล้วก็กด talk กด bye bye แล้วก็ตามเขาไปเลยค่ะ ทุกคนนะขอโทษกดเมนูแล้วก็อันแรกค่ะ อันแรกมันชื่อว่า SYSTEM SETTING กดเข้าไปแล้วก็กด อะไรสักอย่างนี่แหละที่มันเป็นรูปสีชมพูสีชมพูข้างซ้ายอะค่ะ นอกเรื่องนะ ให้ไปกดถึง3 นาฬิกา อะไรสักอย่างนี่แหละกดไปให้ถึง 23.00 นะกดไป กดให้ถึงเวลาสั้นนะ โอเคพอถึงแล้ว แล้วก็กด bye bye กด bye bye แล้วก็ตามเข้าไปเลย อย่าให้พลาดเลยนะคะ เพราะถ้าพลาดนี่คือมันจะเสียดายมาก สไลด์ที่เราทำกันไปนะ เฮ้ยตรงนี้ห่างกันไปประมาณ30 เมตรอะ บ้า อุ๊ย ปั่นจักรยานไวมาก ไอ้ป้านั่นปั่นไวกว่า ซึ่งทุกคนเป็นผีหมดเลยทุกคน เราจะลองมาแล้ว มันผีหมด เราจะตั้งชื่อให้ว่าผีจักรยานว้า อ้าวอย่าว่าแล้วว่าต้องมีอุบัติเหตุ เอา ช็อกตายคนเนี้ยเฮ้ย มา ให้มันดีๆหน่อยจี กลับมา จะเข้าจักรยานน้องยาก่อนแล้วก็ไปพาไปให้เขาเข้าจักรยานนะคะ นี่แล้วเราก็กด bye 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 ที ทอกได้ปะ โอ้ย bye bye เลย BY BY นะ bye bye นะคะเหมือนกันนะ แล้วมันก็จะเป็นกลายเป็นผีจักรยานนี่เป็นไงล่ะ เป็นผีแล้วเป็นผีเลยนะคะก็เกิดชาราอีดิตนะ แล้วก็เกิดเลื่อนมาข้างล่างมันจะคำว่า ผีนี่ก็ เป็นหัวเสื้อเกินเนาะ มันจะเจอสองคำนี้เนาะ นี่กดสองกด อันนี้นะคะอันสีขาวๆเราจะแคปหน้าจออีกดีกว่า แคปหน้าจอ ปกติเราจะแคปหน้าจอนะคะเวลาอัดคลิปแบบนี้นะคะ นี่ เพื่อนฉันมาแล้วดีจ้า เพื่อนฉันหายไปไหน เพื่อน คือมันเป็นผีบทมันทั้งไม่มีนิ้วแล้วก็ล่องหนได้อะแบบเนี้ยตอนเช้าตอนเย็นตอนอะไรมันได้หมดอะ ตอนกลางวันก็ได้นะน้องยายลองมาหมดละ พอเห็นคลิปมาจาก หลายคนละ ก็ลองทำดูเอ้ย ได้อะตอนแรกน้องยายดูเฮ้ย มันเหมือนจะสื่อให้เราที่ตายมันอยู่หลายๆมันเป็นเพื่อนแล้วก็กับผู้หญิงเสื้อชมพูคนเนี้ย มันสื่ออะไรบางอย่างอะทุกคน เฮ้ยพระเจ้า พอเห็นเลยเขาวงกลมคือแบบ มันจะขนแบบขนลุกมากอะ ทุกคนในเกมเนี้ยนางเงือกก็เป็นนะ นางเงือกก็แทบเป็นอะเป็นผี จะบอกเลยว่าหลอนมากเดี๋ยวน้องจะลอง นะ ไปหาโครงกระดูกนะ เราจะจับเราได้ไหมอะ เฮ้ยมันจับเราได้จริงๆทุกคนมันจะปั่นจักรยานมา แต่ตอนนั้นไม่ได้ปั่นนะแต่ตอนนี้ปั่นนะ จะจับเราได้ไหม ครก อย่าเพิ่งตีกันสิเจ้าบ้า เอ้ย ตีกันสิเจ้าบ้าเอ้ย เวลาน้องอย่าโดนน้องอย่าก็จะชอบพูดแบบเนี้ย เจ้าบ้าเอ้ย อย่าเพิ่งตีกันสิ ฉันรำคาญ ขอมีโอกาสบ้างได้ปะ น้องอย่าก็ชอบพูดแบบนี้นะ เอ้ยเสียวแทบตายอ่ะ เฮ้ยจักรยานนั้น เฮ้ยมันออกมาแล้วอะ เก็บไปที่บ้านก่อนเฮ้ยยังจะไปเสกรถมาเสกรถตู้ของน้องยานะ โอ้ เข้าไป ไปรับรุ่นพี่กันนะ ไปรับรุ่นพี่มันเกิดอันตรายกับ เดี๋ยวมัน จะฆ่าน้องยาได้แต่มันสามารถฆ่า ผู้ชายไม่ได้นะ ผู้ชาย รีบมาสิ ผู้ชาย รีบมาสิรุ่นพี่ ฉันเกิด เร็ว โทนี่ ไป หาที่หลบกัน แต่ถ้าชนมันอีกมันก็เราก็จะพังนะสิคุณ นี่ก็ หาทางนะแต่ผู้หญิงคนนี้กลับโห ดูดา รถไฟไหม้แล้วด้วยทำไงดีอะทุกคนอ๋อ น้องจะรู้แล้ว โอ้ย มาทำอะไรอีกล่ะเจ้าโครงกระดูกบ้า เฮ้ย เหนื่อย คนเดี๋ยวน้องจะ เอาแต่แล้วเราก็ใช้ผู้ชาย ทุกคน เอาละ ซื้อยาที่ อันนี้นะ ซื้อยากับ ไอ้ป้าคนนี้ที่อยู่ มันจะช่วยไม่ได้นะ โอเคต้องมา แล้ว เสกรถสีจ้าพูดไม่ได้นะ จะตาย โหพูดปุ๊บตายปั๊บนะ จะเสกเพื่อความกลัวตายเสกเพื่อความกลัวตาย อยู่ไหนแล้วอะ อ๋ออยู่ท่าน้ำนะจะมีท่าน้ำมันมาแล้ว คน นี่ก็เป็นคลิปผีฮะมาเนาะ เดี๋ยวอยากจะรวมผีทุกตัวมาอยู่ด้วยกันนะคะ ตายยัง โอ๊ย ทำยังไงดี อุ้ยมันมาไวมากคน ใส่รถ ลงไปข้างล่างเลย เดี๋ยวนะ จะลงไป กดได้ทีละ สาม อุ้ย ติดรถ ก็จะคันนี้มันก็จะแบบแรงหน่อย ไม่ค่อยแรงมากนะ มันก็จะแรงเลย อุ้ยตัวนี้มันแบบ มัน ก็ใช้รถผู้ชายคนนี้แล้วอะทุกคน ใช้รถผู้หญิงคนนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนั้นมันตบเรา เดี๋ยวเราจะทำท่าตบมัน นี่ ร้ายกาจจัง จนดิก เสียใจมาก เก็บ คงจะดีเนาะ ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวจะ เอา อะไรอะ ดุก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 มา เอาไปไว้ในน้ำกันทุกคน อันนี้ ก็จะเอาพิสูจน์ศพนะ ไปการเอาทิ้งลงน้ำจ้า สบายใจหายห่วง แล้ว ตัวผู้หญิงมันอยู่ไหนอะ จำได้ว่ามันอยู่แถวแถววัดใช่ปะ ไม่อยู่แถววัดเนาะ มันสามารถเกิดใหม่ได้ค่ะ มันยังไม่แน่ใจว่ามันหายไปไหน ศพผู้หญิงอะ หรือไม่ถ้าน้องจะแบบ ไม่ได้นะ น้องอัญญาก็ต้องเล่นอันนี้ตลอดไป Little Girl เด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงมันมีพลังวิเศษอะไรบางอย่าง แต่ที่รู้ก็คือน้องยาเสียไม่ได้น้องยาปิดปุ่มไว้น้องยาไม่รู้ว่ามันกดต้องกดอันไหนนะ มัน ผู้ชายคนนี้นะ จะให้ Little Girl ทำเพราะว่าตัว Girl มันหายละ มันไม่มีนิ้ว และมี เห็นช่องหนึ่งเขามาแล้วเขาแบบเห็นผีอะ คนวิเศษมากทุกคนเนี่ย แบบเอาผีมาแล้วก็แบบ ไปอะนั่นแหละไม่แน่ใจ สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย